เมื่อทีมฟุตซอลเยาวชนทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มสุดโหด ไล่ถล่มทีมชาติซาอุดิอาระเบียไปด้วยสกอร์มโหฬาร สิบเอ็ด ประตูต่อศูนย์นี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดาแต่เป็นการประกาศศักดาให้ทั้งทวีปได้เห็นถึงพลังของเด็กไทยรุ่นใหม่ ที่มีทั้งฝีเท้าความเร็วเทคนิคและการเล่นเป็นทีมอย่างมีระบบราวกับทีมชุดใหญ่ระดับโลก เกมนี้เริ่มต้นขึ้นด้วยความคาดหวังจากแฟนบอลชาวไทยที่จับตาดูอย่างใกล้ชิด เพราะเป็นแมตช์สำคัญในรอบแบ่งกลุ่มของศึกฟุตซอลเอเชียนยูธเกมที่จัดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งนอกจากจะเป็นการแข่งขันของเยาวชนแล้ว ยังถือเป็นเวทีสำคัญในการปั้นดาวรุ่งเข้าสู่ทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคต การพบกับซาอุดิอาระเบียในนัดนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่งานง่ายในตอนแรก เพราะทีมจากตะวันออกกลางมีชื่อเสียงในด้านความแข็งแกร่งและการเล่นแบบดุดัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในสนามกลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง ตั้งแต่เสียงนกหวีดเริ่มเกม ทีมชาติไทยแสดงให้เห็นถึงความพร้อมและความมั่นใจในทุกจังหวะขององค์การเล่น การครองบอลที่แม่นยำการเคลื่อนที่ที่เป็นระบบและการประสานงานของผู้เล่นแต่ละคนราวกับเล่นกันมานานหลายปี ไม่ถึงสองนาทีแรกของเกมเด็กไทยก็เปิดสกอร์ได้สำเร็จจากการยิงสุดเฉียบของดาวรุ่งหมายเลข หนึ่งศูนย์ ที่ลากหลบผู้รักษาประตูซาอุดิอาระเบียอย่างเหนือชั้นก่อนจะยิงเสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงามทำให้แฟนบอลที่มาเชียร์ถึงขอบสนามส่งเสียงเฮดังลั่น หลังจากนั้นเกมก็อยู่ในกำมือของทีมชาติไทยอย่างสมบูรณ์ การเพรสซิ่งสูงของผู้เล่นไทยทำให้ซาอุดิอาระเบียไม่สามารถตั้งเกมได้เลย พวกเขาพยายามใช้การโยนยาวและจังหวะสวนกลับ แต่แนวรับของไทยอ่านเกมได้ดีและตัดบอลได้แทบทุกครั้ง นาทีที่ หก ไทยหนีห่างเป็น สองถึงศูนย์ จากลูกยิงไกลของกัปตันทีมที่ปั่นโค้งเสียบสามเหลี่ยมสุดสวยสร้างเสียงฮือฮาทั่วสนามก่อนที่ในนาทีที่ เก้า จะได้ประตูที่ สาม จากจังหวะประสานงานระหว่างปีกซ้ายกับกองหน้าที่เล่นกันด้วยความเข้าใจ ราวกับซ้อมมานับพันครั้ง เมื่อจบครึ่งแรกทีมชาติไทยนำอยู่ หกถึงศูนย์ ซึ่งเป็นสกอร์ที่สะท้อนความต่างของสองทีมได้ชัดเจน แฟนบอลที่ชมอยู่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คืออนาคตของวงการฟุตซอลไทย เพราะนอกจากจะเล่นได้อย่างดุดันแล้วยังมีวินัยเกมรับและการเคลื่อนที่แบบมืออาชีพ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการฝึกซ้อมที่มีคุณภาพและการวางระบบทีมอย่างเป็นมาตรฐาน ครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นด้วยสถานการณ์ที่ไม่ต่างจากเดิม เด็กไทยยังคงเดินหน้าบุกอย่างต่อเนื่อง ซาอุดิอาระเบียแทบจะไม่สามารถพาบอลข้ามครึ่งสนามได้ ไทยใช้จังหวะการเปลี่ยนเกมเร็ว เล่นบอลสั้นและลากหลบคู่แข่งได้อย่างยอดเยี่ยมนาทีที่ ยี่สิบสี่ ไทยนำเพิ่มเป็น เจ็ดถึงศูนย์ จากลูกยิงของหมายเลข แปด ที่แตะหลบผู้เล่นสองคนก่อนยิงด้วยเท้าซ้ายเสียบเสาแรกอย่างเฉียบขาด แม้จะนำขาดแล้วแต่ทีมชาติไทยไม่ลดความกระหายในการทำประตู พวกเขายังคงเดินหน้าบุกอย่างต่อเนื่องเพื่อฝึกจังหวะเกมและทดสอบแผนการเล่นหลากหลายรูปแบบ โค้ชบังเละผู้จัดการทีมชาวไทยที่เป็นหัวใจสำคัญของทีมชุดนี้ ได้สั่งการให้ลูกทีมเล่นอย่างมีวินัยและไม่ประมาท แม้จะนำห่างขนาดนี้ก็ตามสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดของบังเละที่ต้องการปลูกฝังให้เด็กๆรู้จักความเป็นมืออาชีพในทุกสถานการณ์ ในนาทีที่ ยี่สิบแปด ไทยยิงได้อีกหนึ่งประตูจากจังหวะโต้กลับเร็วที่สวยงาม กองกลางไทยส่งบอลทะลุช่องให้กองหน้าเข้าไปยิงสวนผู้รักษาประตูเป็นประตูที่ แปด ของเกมจากนั้นไม่ถึง สาม นาทีต่อมาลูกเตะมุมสั้นของไทยกลายเป็นประตูที่ เก้า เมื่อผู้เล่นไทยยิงทันทีโดยไม่จับบอลพุ่งเสียบเสาอย่างเฉียบขาด เสียงเฮจากแฟนบอลดังกระหึ่มทั่วสนามบรรยากาศในเกมเริ่มกลายเป็นการเฉลิมฉลองของทีมชาติไทยมากกว่าจะเป็นการแข่งขันธรรมดา ความมั่นใจของผู้เล่นไทยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และยังคงเดินหน้าทำประตูอย่างต่อเนื่อง นาทีที่ สามสิบสาม และ สามสิบหก ไทยยิงเพิ่มอีก สอง ประตูติดต่อกัน ปิดท้ายด้วยสกอร์มโหฬาร สิบเอ็ดถึงศูนย์ ซึ่งเป็นหนึ่งในชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทีมชาติไทยในประวัติศาสตร์การแข่งขันระดับเยาวชน หลังจบเกมผู้คนในโลกโซเชียลต่างแสดงความยินดีและชื่นชมการเล่นของทีมไทยอย่างล้นหลาม ชื่อของ บังเละ กลายเป็นคำที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในหมู่แฟนบอล เพราะเขาคือผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จครั้งนี้ ทั้งการวางแท็กติกการฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นและการสร้างทีมให้เล่นด้วยหัวใจเดียวกัน ผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตซอลหลายคนถึงกับออกมาชื่นชมว่านี่คือยุคใหม่ของฟุตซอลไทยที่มีทั้งความเร็วความแม่นยำและความคิดสร้างสรรค์ในการเล่น นักเตะเยาวชนแต่ละคนในทีมต่างได้รับคำชื่นชมเป็นรายบุคคล โดยเฉพาะผู้รักษาประตูที่สามารถเก็บคลีนชีทได้อย่างยอดเยี่ยม แม้จะไม่ถูกทดสอบมากนัก แต่ทุกครั้งที่ซาอุดิอาระเบียมีโอกาสยิง เขาก็สามารถเซฟไว้ได้อย่างมั่นใจ แสดงถึงสมาธิและความพร้อมในทุกนาทีของเกมนอกจากนี้กัปตันทีมยังได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้นำที่แท้จริงในสนาม ทั้งการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีม การกระตุ้นและการตัดสินใจในจังหวะสำคัญ ชัยชนะในเกมนี้ไม่เพียงแค่เพิ่มคะแนนให้ทีมชาติไทยอยู่ในอันดับต้นของกลุ่มเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยทั่วประเทศ ให้เห็นว่าความมุ่งมั่นและการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องสามารถพาทีมไปถึงจุดสูงสุดได้บังเละกล่าวหลังจบเกมว่า ผมภูมิใจในลูกทีมทุกคนพวกเขาเล่นด้วยหัวใจและเคารพเกมกีฬา แม้จะชนะขาดแต่ก็ไม่ดูถูกคู่ต่อสู้ ผมอยากให้เด็กไทยทุกคนรู้ว่าความสำเร็จไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มาจากความตั้งใจและการทำงานหนักทุกวัน ด้านโค้ชของทีมซาอุดิอาระเบียเองก็ยอมรับหลังเกมว่า ทีมไทยอยู่ในระดับที่เหนือกว่าทั้งแท็กติกและความเข้าใจในเกม เราต้องเรียนรู้จากพวกเขาเด็กไทยเล่นด้วยความมั่นใจและความเข้าใจในระบบที่ยอดเยี่ยมมาก เขากล่าวอย่างตรงไปตรงมาพร้อมเสริมว่าเกมนี้คือประสบการณ์สำคัญที่จะช่วยพัฒนาทีมซาอุดิอาระเบียในอนาคต สื่อหลายสำนักทั้งในและต่างประเทศต่างรายงานข่าวชัยชนะของไทยอย่างกว้างขวาง บางสื่อถึงกับพาดหัวว่า Thailand's Youth Futsal Dominate Asia หรือเด็กไทยถล่มคู่แข่งแบบไร้ความปราณี ซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าฟุตซอลไทยยังคงเป็นหนึ่งในขุมพลังสำคัญของทวีปเอเชีย ไม่เพียงแต่ในระดับทีมชาติชุดใหญ่ แต่ยังรวมถึงระดับเยาวชนที่กำลังเติบโตขึ้นมาอย่างน่าจับตา สิ่งที่ทำให้ชัยชนะครั้งนี้พิเศษยิ่งขึ้นคือความสามัคคีของทีม ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นโค้ชทีมสตาฟหรือแฟนบอลทุกคนต่างมีส่วนร่วมในความสำเร็จนี้ บรรยากาศในสนามหลังจบเกมเต็มไปด้วยรอยยิ้ม น้ำตาแห่งความดีใจและเสียงเพลงเชียร์ที่ยังคงดังต่อเนื่อง แม้ผู้เล่นจะเดินออกจากสนามไปแล้วก็ตาม สำหรับอนาคตของทีมเยาวชนชุดนี้หลายฝ่ายเชื่อว่าหากยังคงรักษามาตรฐานการเล่นเช่นนี้ต่อไป พวกเขาจะก้าวขึ้นไปเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ในไม่ช้า ด้วยพื้นฐานการเล่นที่แข็งแกร่ง ระบบทีมที่ชัดเจนและแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน ฟุตซอลไทยจึงมีแนวโน้มจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งในระดับโลก ชัยชนะ สิบเอ็ดถึงศูนย์ ครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่ตัวเลขบนสกอร์บอร์ด แต่คือสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่น ความร่วมมือและจิตวิญญาณของนักสู้ในแบบฉบับของเด็กไทย บังเละและลูกทีมได้พิสูจน์ให้เห็นว่า หัวใจไทยไม่แพ้ใคร และได้ฝากความหวังใหม่ให้กับวงการฟุตซอลไทยอย่างแท้จริง แฟนบอลทั่วประเทศต่างรอคอยเกมต่อไปของทีมชุดนี้อย่างใจจดใจจ่อ เพราะทุกคนเชื่อว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้า ฟุตซอลไทยกำลังกลับมาและครั้งนี้จะกลับมาอย่างสง่างาม พร้อมพลังแห่งเยาวชนที่พร้อมสร้างตำนานหน้าใหม่ให้ทั้งโลกได้เห็นอีกครั้ง